สวัสดีครับพี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF080 EP นี้จะเป็น EP 1 พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักดอกหกเหลี่ยม ลายกังหันหมุนวนลายนี้นะคะ ลักษณะของดอกนะคะ ดอกมันจะออกมาทั้งหมดเป็น6กลีบแต่เป็นกลีบเฉียงออกมานะคะ มันจะเฉียงหมุนแบบนี้ ดอกตรงนี้เราสามารถขยายได้ ถ้าตามมาตรฐานตรงนี้ที่พี่เมย์ถักอยู่ ไหมที่พี่ใช้นะคะ ตรงนี้พี่จะใช้ไหม เป็นไหมคอตตอนนะคะ เส้นขนาดเบอร์ 20 เป็นไหมไม่ตีเกลียวนะคะ ความหมายไม่ตีเกลียวก็คือเส้นมันจะเป็นเส้นเล็กๆ แยกออกจากกันแบบนี้ค่ะ ขนาดของเส้นจะเท่ากับ ถ้าเราใช้ด้ายเย็บผ้า6เส้นนะคะ เอามาคู่กันแบบนี้ก็จะได้ขนาดไหมเท่ากับที่พี่เมย์ใช้พอดี ความหมายไม่ตีเกลียวคือมันจะแยกออกจากกัน ทีนี้ถ้าเราลองหมุนตีเกลียวนะคะ แล้วลองดูขนาดเส้น เอาไปเทียบกับเส้นเบอร์ 20 นะคะ ขนาดเส้นจะเท่ากัน ไหมแบบนี้ถ้าเป็นมือใหม่เวลาคุณถัก ระวังไหมจะแตกนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นตอนที่ป้อนไหมอะค่ะ แล้วก็ตอนที่ใช้เข็มโครเชต์เกี่ยว คุณต้องเกี่ยวดีๆ เข็มโครเชต์พี่เมย์จะใช้หัวเข็มขนาด2มิล 2 มิลคือตรงหัวที่พี่จับตรงนี้นะคะ ข้อมูลอีกอันนึงที่คุณจะต้องมีก็คือวัดรอบตัวของคนที่จะต้องการใส่เสื้อตัวนี้นะคะ ถ้าส่วนที่กว้างที่สุดของร่างกายนะคะ ของผู้หญิงจะมีอกมีพุงมีสะโพก ส่วนไหนกว้างที่สุดใช้ส่วนนั้น ของพี่เมย์นะคะ ไม่ใช่รอบตัวของคนใส่นะคะ แต่จะเป็นรอบตัวของเสื้อ พี่เมย์จะถัก100เซน 100เซน แล้วคุณถักดอกต้นแบบออกมา นี่นะคะ พอคุณถักดอกต้นแบบออกมา คุณวางดอกให้เป็นลักษณะอย่างที่พี่จับให้ดู ถ้าเป็นดอก6กลีบนะคะ 1กลีบจะอยู่ด้านบน 1กลีบจะอยู่ด้านล่าง 2กลีบอยู่ขวา 2กลีบอยู่ซ้าย ลักษณะดอกออกมาจะเป็นแบบนี้ แล้วให้คุณวัดค่ะ เวลาคุณวัดนะคะ ให้วางพื้นที่แนวระนาบ แล้วดึงลายนิดนึง หรือคุณจะรีดก็ได้ ถ้าคุณรีดดอกแรก คุณจะเห็นขนาดที่แท้จริงของดอก หลังจากที่คุณถักออกไปแล้วจะคำนวณง่ายกว่า ถ้าคุณยังไม่รีดนะคะ คุณก็ลองดึงนิดนึง วัดจากส่วนที่สูงที่สุดตรงนี้ ให้คุณวัดส่วนที่สูงที่สุดนะคะ ตรงนี้ถึงด้านล่าง ซ้ายกับขวา ดอกนี้จะเท่ากัน พี่เมย์วัดออกมาได้10เซน เวลาคำนวณนะคะว่ารอบตัวของคุณ รอบตรงหน้าอก รอบตรงพุง ส่วนที่กว้างที่สุดของร่างกาย คุณจะใช้กี่ดอก คุณเอารอบตัวเสื้อที่ต้องการนะคะ เอา100ตั้งหารด้วย ความสูงค่ะ100หารด้วย10พี่เมย์จะได้10ดอกพอดีนะคะนั่นแสดงว่าหน้า5หลัง5ถ้าหน้า5หลัง5ผังที่ใช้ต่อจะเป็นผังเดียวกับ รหัสคลิปที่ผ่านมา MF079 ค่ะเป็นดอกหกเหลี่ยมเหมือนกันแต่จะแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ MF080 พี่เมย์จะ พาทำคอแหลมนะคะ MF079 ของเรามันจะเป็นคอกลม อย่างแรกเลยคุณต้องถักดอกตัวนี้ออกมาก่อนคุณถึงจะคำนวณได้ดอกนี้เราสามารถขยายได้นะเดี๋ยวตอนที่ถักตามพี่เมย์ เดี๋ยวค่อยๆดูนะคะ เราสามารถขยายให้ได้ขนาดตามต้องการของร่างกายได้ คลิปพี่เมย์ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะถ้าตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนค่ะคลิปนี้พี่เมย์จะสาธิตวิธีการถักดอกนี้แล้วจะแนะนำวิธีการขยายดอกให้ได้ตามร่างกายของ ผังลายแล้วก็ภาพนิ่งของเสื้อตัวนี้นะคะหลังจากที่พี่เมย์ถักแล้วเนี่ยพี่เมย์จะทยอยเอาลงไว้ที่อัลบั้มที่แฟนเพจนะคะแฟนเพจของพี่เมย์ชื่อ Mathineehandmade ตัวนี้ค่ะ เขียนเหมือนกับ YouTube เลยนะคะชื่ออัลบั้มคือ MF080 เสื้อตัวอื่นเหมือนกันนะคะถ้าคุณต้องการดูภาพนิ่งแล้วก็ผังลายให้คุณพิมพ์รหัส ตรงนี้ค่ะ MF080 ตรงนี้หรือเป็น MF079 078 ก็ได้พิมพ์ค้นหาที่ Facebook นะคะแล้วคุณจะพบข้อมูล หลังจากที่คุณเข้ามาที่แฟนเพจพี่เมย์นะคะแฟนเพจชื่อ Mathineehandmade แล้วคุณเข้าไปที่อัลบั้มค่ะ อันนี้เป็นอัลบั้มอันนี้เป็นไหมแล้วก็เป็นตัวอย่างของ ดอกที่พี่ถักออกมานะคะ ผังลายอยู่ตรงนี้ให้คุณคลิกไปที่ผังลาย ผังลายพี่จะถักตามลายนี้เลยนะคะให้คุณดูลายนะลายตรงนี้ จะมีอยู่4แถว1 1 2 3 4 4แถวที่พี่นับก็คือไม่ได้นับแถวแรกที่เริ่มนะคะนับแถวที่เป็นลายเป็นตัวกีบออกมาถ้าถักตามผังลายตรงนี้เลยแล้วใช้ไหมเบอร์20ใช้หัวเข็มขนาด2มิลนะคะคุณจะได้ความสูงของดอก ความสูงความกว้างดอกนี้นะคะจะเป็นดอกคล้ายๆกับดอกวงกลมแต่ว่าเป็น6กีบเพราะฉะนั้นส่วนที่กว้างที่สุด วัดจากมุมนี้ทะแยงมาหามุมนี้ค่ะจะได้เท่ากันของพี่เมย์ได้10เซน เราสามารถขยายได้นะคะ ถ้าคุณถักตามพี่เมย์แล้วออกมาจนถึงอันสุดท้ายด้วยแรงมือของตัวคุณเองแล้ววัดไม่ได้10เซนนะคะถ้าคุณต้องการขยายเดี๋ยวมีแนะนำค่ะตอนนี้เรามาเริ่มถักลายนี้กันคุณจะดูลายประกอบหรือไม่ดูก็ได้นะคะถักตามพี่เมย์ทีละแถวก็ได้ค่ะ ถ้าจะดูลายก็ให้ใช้ผังลายนี้นะคะ เรามาเริ่มถักแถวที่1ค่ะ แถวที่1นะคะ เวลาเราป้อนไหมพี่จะไม่ได้ใช้วิธีพันนิ้วนะคะจะใช้วิธีพาดผ่านนะคะเอามือจีบ แล้วข้ามมาเลยนะคะจีบเสร็จแล้วข้ามมานิ้วนางมาหานิ้วก้อย หลังจากนั้นดีดกลับค่ะเวลาดีดกลับ นิ้วชี้จะเป็นตัวดีดไหมออกมา นิ้วที่ใช้จับคือ นิ้วกลางกับนิ้วโป้ง เราจะเริ่มโดยการคล้องไหม เวลาคล้องไหมจะคล้องไปด้านหลัง เริ่มนะ ขึ้นโซ่ตรงนี้ด้วยโซ่8โซ่8นะคะ โซ่8ตรงนี้3ตัวแรกค่ะ จะแทนด้วย double crochet double crochet คือ F คือพอ1คอ คั่นด้วยโซ่5 5บวก3เป็น8หลังจากนั้นนะคะ พันหัวเข็ม แทงลงมาที่ช่อง ดึงห่วงออกมา มี3รวบ2แล้วก็รวบ2ตัวนี้เรียกลายพอ1คอ หรือเรียกว่าลาย F หรือเรียกว่า double crochet พี่เมย์เรียก double crochet นะ โซ่5ถัก double crochet โซ่5 double crochet โซ่5โซ่5 double crochet ลงไปในช่องค่ะ2 4 5แล้วนะ ทั้งหมดจะได้6หลัก เวลานับนะคะหลักนี้นับเป็นหลักที่1 1 2 3 4 5หลักที่6ค่ะ ตรงนี้รูดได้ รูดเข้ามา นับกีบอีกรอบหนึ่งนะ นับเวลานับนะคะ ให้นับตรงหลักตรงนี้ หลักที่1หลัก2หลัก3หลัก4หลัก5หลัก6ต้องครบ6หลักนะคะ เพราะว่าลายเราเป็นลาย6กีบ ปิดงานตรงนี้ ด้วยการถักโซ่5พอโซ่5เสร็จแล้วนะคะ นับขึ้นไปตรงโซ่3ที่เราเริ่มต้น โซ่3ที่เริ่มต้นมันแทน double crochet แทงลงไป แล้วดึงผ่านออกมา ปิดงานค่ะ ปิดงานงานเริ่มต้นจะเป็นแบบนี้ ขึ้นงานแถวต่อไปเลื่อนห่วง เอาหัวเข็มแทงค่ะ ดึงห่วงออกมา แล้วถัก single crochet เลื่อนห่วง เริ่มแถวที่1ของลายกังหัน อันนี้พี่นับเป็นแถวเริ่มงานนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่1ของลายกังหัน โซ่3แทน double crochet ตัวที่1 double crochet คือ F คือพอ1คอนะ แล้วถัก double crochet ลงไปอีก4ตัว นับรวมหลักแรกจะได้5ตัว เวลาเราถักให้เราใช้วิธี พอพันนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้เอานิ้วเนี่ยกด แล้วดันหัวเข็มยาว มันจะทำให้เวลาเราถัก มันจะได้ตัวที่เท่ากัน2ตัวที่3 ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า คั่นด้วยโซ่สาม ลายกังหันแถวที่หนึ่ง double crochet 5หลักคั่นด้วยโซ่สามลงไปทุกช่อง ถักให้ครบทุกช่องค่ะ โซ่สามนะ แถวที่หนึ่งนะคะ เราจะปิดงานโดยการที่ถักโซ่สามพอโซ่สามเสร็จแล้วแทงลงไปตรงโซ่สามที่เราเริ่ม ดึงผ่าน ถ้าดูตามผังลายมันจะคือแถวที่สองแต่เวลานับพี่จะนับแถวนี้เป็นแถวกังหันแถวที่หนึ่ง ขึ้นแถวที่สองค่ะ เราจะเลื่อนห่วงมา แทงลงไปตรงหลักที่สองนะคะแทงแล้ว ดึงผ่าน เลื่อนห่วงมาเริ่มที่หลักที่สอง ขึ้นด้วยโซ่สามเหมือนเดิมโซ่สามแทน double crochet เวลาเราถัก ให้เราไม่แทงตรงนี้นะคะไม่แทงตรงช่องโซ่ให้แทงลงไปตรงจุดรวบ แทงลงไปตรงจุดรวบค่ะ แล้วนับหลัก เดิมเลยแถวที่ผ่านมาเราขึ้นด้วยห้าแถวนี้จะมีสี่ พอสี่เสร็จแล้วนะคะช่องนี้ช่องโซ่ เราถักลงไปอีกสามตัว เพื่อเบี่ยงให้กังหันมันหมุน double crochet สามตัวแถวนี้คั่นด้วยโซ่สี่ Pattern คือ7หลักคั่นด้วยโซ่สี่ หลักที่สอง ข้ามอันที่หนึ่งมาลงหลักที่สอง ตรงนี้จะมีอยู่สี่นะคะ1 2ตัวนี้ตัวที่สามด้านหัวเข็มยาว แทงแล้วดันสี่ ตรงนี้สี่นะคะแล้วในช่องโซ่อีกสามตัวตัวที่ห้า ตัวที่หก แล้วก็ตัวที่เจ็ด คั่นด้วยโซ่สี่ ถักแบบนี้ทั้งหมดออกมาจะได้ ปิดงานกังหันแถวที่สองโดยการถักโซ่สี่ แทงลงไปตรงโซ่สาม ดึงผ่าน แถวต่อไปนะคะ เลื่อนห่วงมาตรงหลักที่สอง แทงแล้ว ดึงผ่าน ขึ้นด้วยโซ่สาม โซ่สามแทน double crochet ตัวที่หนึ่ง อันนี้ตัวที่หนึ่งนะ ต่อไปนับ ตัวที่สองแทงลงตรงจุดรวบค่ะ แทงลงตรงจุดรวบ สิ่งที่จะได้ก็คือมันจะไม่เป็นรูโบแล้วงานเราจะเนียน นะคะงานจะไม่เป็นรูโบ จุดรวบจะแทงยากกว่าตรงช่องโซ่นะคะ ถ้าช่องโซ่มันจะแทงง่าย ตรงเนี้ย แต่ของเราลงตรงนี้ นับข้างบนค่ะ 1 2 3 4 5 6 มันจะมีอยู่6หลัก 6หลักนะคะ เติมตรงนี้อีก3เป็นหลักที่7หลักที่8หลักที่9ให้สังเกตนะคะว่า ลายมันจะเยื้องออกด้านซ้ายเพิ่ม3ตัว Pattern แถวนี้นะคะ9ตัวค่ะ2 4 6 8 9 9ตัวคั่นด้วยโซ่5ช่องถัดไปข้ามตัวที่1มาลงตัวที่2ลงตรงนี้ เวลาถัก นับหลักด้วยนะ หลักตัวนี้มีผลกับการต่อดอกนะ ห้ามขาดห้ามเกินค่ะ เวลาถักนับไปด้วย ถ้าผิดรื้อเลยนะ พอได้ตรงนี้6หลัก เติมข้างล่างอีก3 7หลักที่8แล้วก็หลักที่9แถวนี้คั่นด้วยโซ่5กังหันแถวที่3นะคะ จะปิดงานตรงนี้ โดยการถักโซ่5โซ่5แล้วเราก็แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึงผ่าน ขึ้นแถวที่4ค่ะ ขึ้นแถวที่4ของกังหันนะ เลื่อนห่วง ขึ้นด้วยโซ่3แล้วเราก็ถัก double crochet เรียงมาค่ะ นับตัวด้วยนะ2แล้วนะคะ นับตัวด้านบนค่ะ 2 4 6 8 8นะคะ แล้วก็เพิ่มตรงนี้อีก3ตัวที่9ตัวที่10ตัวที่11ให้สังเกตว่ามันจะเพิ่มมาทีละ2นะคะอันนี้มัน2 4 6 7นะคะ7แล้วก็2 4 6 8 9เห็นไหมคะ9เสร็จแถวนี้เป็น11เริ่มจาก5 7 9 11แถวนี้จะขั้นด้วยโซ่6พอโซ่6เสร็จแล้วข้ามหลักที่1ลงที่หลักที่2ถักวนให้ครบนะคะถักวนให้ครบ6หลักถักเหมือนกันเนี่ยค่ะที่พี่ถักให้ดู ลายนี้จะดูผังหรือไม่ดูผังก็ได้นะคะถักตามพี่เมย์ก็ได้ค่ะ ไม่ยาก เพราะว่าลายมันจะใช้ double crochet เป็นลายที่เวลาถักโชว์แรงมือนะคะ double crochet เป็นลายง่ายๆลายขึ้นมา3แล้วรวบแบบนี้แต่ทีนี้งานจะสวยไม่สวยอยู่ที่แรงมือเราค่ะ แล้วก็เทคนิคไม่ให้เป็นรูโบก็คือไม่ลงตรงช่องโซ่ให้ลงตรงจุดรวบด้านบนเนี่ย มันจะทำให้งานคุณเนียนขึ้น ลองปรับดูนะ ถักวนรอบให้ครบ6กีบค่ะ แถวนี้ขั้นด้วยโซ่6เราถักวนมาจนมาถึงตรงจุดเริ่มต้นค่ะ ตรงช่องโซ่ก็จะเติมลงไปอีก3ตัว ปิดงานโดยการถักโซ่6โซ่6นะคะแล้วก็แทง ดึงผ่านล็อกโซ่ เราตัดไหมเวลาตัดไหมเราตัดไหมเผื่อยาวนิดนึงถ้ากรณีที่คุณจะถักดอกไว้ก่อน เพราะว่าตอนที่เราเอาไปเกี่ยวเนี่ยมันจะใช้ตรงนี้เยอะพี่เมย์จะเหลือไว้ตรงนี้ประมาณฟุตนึงอะค่ะ อันนี้เป็นดอกต้นแบบ เวลาเราถักนะคะตรงนี้เราสามารถเก็บเศษไหมได้เลยเวลาเราเก็บเศษไหมเราก็จะใช้ ตัวเข็มวิธีเก็บซ่อนเศษไหมค่ะ ให้เราเก็บเฉพาะตรงที่จุดเริ่มต้นนะคะตรงนี้อย่าเพิ่งเก็บเนี่ยนะตรงที่เราเพิ่งถักเสร็จ เก็บตรงจุดเริ่มต้นเวลาเราจะเอาไหมใส่เข้าไปที่เข็มนะคะจับ แล้วก็ดันเข้าไปที่หัวเข็ม เราจะแทงลงไปที่ตัวหลักมันค่ะ เวลาเราใส่โดยเฉพาะไหมที่มันเป็นไหมไม่ตีเกลียวนะคะเนี่ยค่ะอย่างที่พี่เมย์ใส่ให้ดู ตัด ตรงนี้ให้ชิด เรียงกันให้ครบนะคะเรียงให้ครบทุกเส้นแล้วค่อยดันเข้าไป มันจะต้องเข้าไปทั้งหมด6เส้น เราจะแทงไปตามหลัก พอแทงไปตามหลักเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะซ่อน สกิดหนึ่งอันตัวนี้อย่าลืมนะคะต้องล็อกไหม ล็อกไหมเพื่อไม่ให้มันหลุดง่าย พอเราล็อกไหมเสร็จแล้วนะคะเราจะซ่อนทีนี้ถ้าตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ยไหมเราสั้นมากเวลาเราเก็บเศษเราจะลำบากนิดนึง นะคะเก็บซ่อนเศษไป ถ้าเราซ่อนปลายแล้วนะคะเวลาเราแก้ไขเราจะหาไม่เจอ แต่ตรงเนี้ยตรงที่เป็นจุดเริ่มต้นเราสามารถเก็บได้เลยค่ะ เวลาเรา ถักเสร็จแล้วมันจะได้ไม่ต้องเก็บเยอะมาก ดอกมาตรฐานด้วยไหมเส้นขนาดเบอร์20หัวเข็ม2มิลแรงมือพี่เมย์ วัดความสูงของดอก ความสูงของดอกจะวัดจาก มุมนี้ จนมาถึงมุมนี้ค่ะพี่เมย์ได้10เซน เวลาวัดเราก็ยืดลายออกมานิดนึงนะ ได้10เซนทีนี้ถ้ากรณีที่คุณคำนวณออกมาแล้ว ของคุณไม่ได้รอบตัวนะคะแล้วต้องการถักหน้า5หลัง5เหมือนพี่เมย์หน้า5หลัง5รวมกันรอบตัวจะได้10ดอกนะคะรอบตัวของตัวเสื้อ100เซน100หารด้วย10จะได้10ดอกถ้ากรณีที่คุณต้องการเพิ่ม ให้ถักแถวต่อไปดูที่ลายกังหันนะคะ ลายกังหันมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นจากตรงนี้เป็น5 7 9 11แถวต่อไปจะเป็น13นะคะดอกกังหันอันที่5จะเป็น13อันต่อไปจะเป็น15ถ้าอันบนเป็น13โซ่จะเป็นโซ่6ถ้าอันบนเป็น15โซ่จะต้องเพิ่มอีก1เป็นโซ่7เราสามารถขยายได้แล้วเวลาเราขยายถ้าไหมเป็นไหมเบอร์20แล้วเข็ม2มิลนะคะเวลาเราขยายลายไปอีก1แถววัดความกว้างของดอกจากมุมนี้จนถึงมุมล่างจะได้ความกว้าง12เซนต่อการเพิ่ม1รอบถ้าเราเพิ่มเป็น2รอบนะคะมันก็จะยาวขึ้นเป็น2เซน2เซนก็จะได้เป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง14เซนตัวนี้เราสามารถขยายได้ถ้าเราต้องการหดลายลงมา หดลายลงมาคุณก็ลองมาดูตรงนี้ค่ะลองดูว่าถ้า3แถววัดความสูงของแถวคุณได้เท่าไหร่ นะคะอีกวิธีหนึ่งถ้ากรณีที่ต้องการยุบลายลงมาไม่ต้องการรอบตัว100เซนเปลี่ยนขนาดไหม เปลี่ยนขนาดไหมเป็นเส้นเบอร์18ดอกก็จะเล็กลงเปลี่ยนเป็นเส้นเบอร์16ดอกก็จะเล็กลงเหมือนกันนะคะถ้าคุณจะใช้เส้นไหมขนาดเบอร์18พี่เมย์แนะนำหัวเข็ม 1.5 ถึง 1.6 มิลนะคะถ้าเป็นกรณีที่คุณจะใช้เบอร์16แนะนำ 1.3 มิลหรือ1มิลค่ะของพี่เมย์จะใช้ตัวนี้เป็นตัวมาตรฐาน วิธีถักดอกต่อดอกของเสื้อตัวนี้ทำได้2แบบก็คืออันที่1ถักดอกไว้ ถักดอกไว้ก็ให้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะเป็นดอกสำเร็จเลยตรงนี้ไม่ต้องดึงตึงมากเหลือปลายไหมตรงนี้ไว้ประมาณ1ฟุตวิธีที่2ถัก1ดอกให้สำเร็จรูปแบบนี้แล้วถักดอกที่2ต่อเลยนะคะคุณจะใช้วิธีไหนก็ได้ ของพี่เมย์ใช้ทั้ง2วิธีก็คือถักดอกเตรียมไว้และอีกวิธีหนึ่งก็คือถักแล้วต่อเลย EP ต่อไปนะคะพี่เมย์จะสาธิตวิธีการต่อดอก ต่อดอกเป็นแถวตรงนะคะเป็นต่อ1ด้านและ2ด้าน ข้อมูลของเสื้อตัวนี้และช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะพบกันคลิปต่อไปที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ